โอ้ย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 
เดี๋ยวแม่ตรงมันเหมือนจะไม่เป็นโอ๊ย
ไม่ใช่
เฮ้ยฮะ
ผมถามว่า มวลโมเมนตัมคืออะไร
ปล่อยเลยปล่อยเลยตรงเนี้ยเย็ดแม่สี่ตัวกูก็ไหวไอ้สัตว์
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ที่เป็ดได้ยินพี่เพราะพี่กำลังพูดกับแชทพอดีนะครับ
ครับ
อ้าว
เฮ้ยตรงมึงโคตรเยอะเลย เฮ้ยขอรอดสี่นะ
อ้าว
แม่กูอยากเห็นวงสุดท้าย
พี่บอยพี่พี่
ไหนครับอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ผมไปเห็นวง
มันช่างน่
เฮ้ยมีคนเพิ่งลง
สุดท้ายไปแล้ว
าเสียดาย
เหี้ย
โอ้ nice very good bro อุ้ย
จ้า กระต่าย
well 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 มึงมีอยู่กับไอ้ปื้มแค่สองคนนะ
ไงพี่ ตองผมไม่กลัวอะไรกันอะ
เต้าโบอยู่ไกลอ่ะ
เที่ยวอยู่
แล้วกูไม่มีปืนมีเย็ดแมวใช้โฟปาเลย
ไปตรงนี้มี M4 เพิ่ม
ถ้ากูมีหมวกนะกูชนะละ
M4
ครับ
น้องผมชื่อดัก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 
ข้างหน้าเรามีคน
ข้ามไปดิ ส่วนพี่ผมชื่อจูจู
ข้างบนมั้งพี่มาเต็มเลย
ชอบเดินเข้าไปแล้วร้องเฮ้ยไอ้เปิ้ม สองตัว
โอเคได้
เอาอีกหนึ่ง
โอ้ยเอาดิเอาดิ
สุกยอก
เอาดิแยกลือ
กลางคอมโบ
คอมโบเราสาม
เกือบล่วงเหมือนกัน
กำลังจะเล่นมุกเลยเล่นไม่ทันแม่งวิ่งมาก่อนเต็มเลยยัดใหม่
ขอปึงหน่อยครับ
นี่ครับพี่
มีแต่ปึงร่วมครับ
ก็ตัวเขียวเยอะป่ะเปิ้ม
มี8 นัดพี่
เจอแล้วเจอได้มาศพนี้ละ
เปลี่ยนเป็น AK อะ
ตึมเลย
เปลี่ยนด้วยดีกว่าครับเอเค
ซ้าย M4
เต็มเลยไอ้ เขียว
ลู่เรารอด
รอดอยู่แล้วมากับพี่อ่ะ
ใช่
ม
กูเปลี่ยน
ีฝน
เออ
ของมั่วไปหมดเลยควาย
ตก ไหม
เฮ้ยคุณคิดว่าเย็ดแมม
เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
ใจเย็นครับพี่จูจู ใครเขาร้องกันเลยวะชัดน้า
มึงอะ shut up ตอน
เล่น
อย่าทะเลาะกัน
กูเล่นกูโดนชาร์จกูยังไม่ร้องขอให้มึง
อยู่
shut up เลยนะเว้ย
เห็นไหมเนี่ยพวกกูเล่นอะไรอยู่มึงมี
อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน
มารยาทอะมีไหม โตมายังไงวะ
กูโตมาในสลัม
ลำดอ
ด็อก
พี่โฟกเคยเล่นเดดบายปะ
เคยแต่ว่าไม่ใช่นี่มันพับจี
<laughs>
ไป ไม่เคยเล่นพี่ไม่เคยเล่นพี่ล้อเล่น
ใช่เหรอพี่เคยเห็นตัวกระต่ายถือขวานปะ
ใช่ครับ
พี่โฟ
ก็ครูบอกกูไม่เคยเล่นครับ
ก พี่โฟกมีคูณ8เหรอครับ
ใครบอก
ไม่รู้
พี่ยังไม่ใช่ครับ
ป้าคนแชทมั่ว
โอ้โกหก
โอ้โกหกชัดๆเออจริงเฮ้ยพี่มีได้มาด้วยเหรอ
นี่ดูพี่ใช้ scope จิ๋วอยู่นี่ ใช่ครับ
อันนี้มันเอสเคนี่
เฮ้ยนี่ <laughs> ใช่ เอามึงบอกกูโลกก็ได้ไอ้แป๊ดไอ้ปื้มมันขโมยคูณ8ไปพี่เมื่อกี้พี่ drop ไว้ไอ้ปื้มมันขโมย
อะไรปุ๊บไม่ได้เอาไป
ไอ้ปื้มเมื่อกี้ขโมยอยู่
เออเอามา
ไม่ได้เอาไป
ปื้มเอาให้เป็ดเลยปื้ม
เออเอามา
ปุ๊บไม่ได้เอาไปจริงๆปุ๊บไม่ได้เอาไปนี่ดูเลย
กูจะเอาให้ดักแมนอยู่ กูจะเอาให้ดักแมน
รื้อได้เลยปุ๊บไม่ได้
อย่ามึง
เออเอาม
เอาไป
เอาไปซ่อนมึงเอาไปซ่อนไหนมึงเอาไปซ่อนแถวนี้มันวิ่งแถวนี้เป็ด
า
ไม่ได้เอาไป
โอ้พี่กำลังจะ drop ให้เป็ดเลยแม่งไอ้ปื้มมันหยิบไปจากตัวพี่เฉย
แล้วแต่ก่อน
ปื้มมัน drop ไปแถวนี้
ที่พี่บอกให้มีคนแปด
มัน drop ไว้แถวนี้
พี่โฟกอม้พี่เป็ดพี่โฟกอม
โอ ย ไม่ได้อมคือพี่หาไม่เจอเนี่ย
ไหนพี่ไหน
น่าพี่โฟกอมนะพี่ดูดิเขาเพิ่งโยนเอง
โอ
เอาดาว้เหรอทุกหยอดปื้ม
เปิ้มโอ้ โอ้
คือพี่อาจจะเป็นคนส่งมอบให้กับมือเป็ดเอง
เปิ้ม โอ้เปิ้ม
นะ
โอ้ปื้มแม่ง
เบื่อมันวางไว้อยู่ไงเลยเก็บมาให้
โอ้ปื้มแม่ง
พี่โฟกขี้ฟ้องเหรอ
มึงต้องบอกไอ้แชทที่มันไปฟ้องนี่มันทำให้เราสองคนนี่
โอเค เราจะหักกันแบ่งครึ่งสักหน่อย
เฮ้ย shut up
โทษ
เออชัดอัพคุยเลยอ่ะ
อี
เฮ้ยใจเย็น
เหี้ย
ใช่เปิ๊บถูกต้องแล้วครับอย่างที่ปิ๊บพูด
เอ๊ะไอ้บอกมึงฆ่าตรงกูไปหมดยัง
หมดแล้ว
ได้เหรอมีกี่ตัวที่มึงฆ่าไป
สองตัว
แล้วบอกมีสี่
ก็บอกว่าให้สี่เลยสัตว์มันลงแค่สองไง ก็บอกให้สี่เออไปเอาอีกห้าไอ้เหี้ยให้สี่เลยสัตว์
ไปเอามาอีกห้า ไอ้บอกใช้ปืนอะไรอยู่อ่ะ
ใช้สกากับดีพีสนใจปะล่ะ
Sennheiser Momentum
ใช่เหรอ
เออสนใจปะล่ะ
ใช้ของ Android หรือ iOS ผมใช้ของ Android ครับผม
เฮ้ยตรงนี้มีมอไซค์ครับ มึงมีคูณแปดด้วยเหรอ
เฮ้ยผมใช้ของ iOS ผมพูดผิดผมใช้ของ
ไม่มีมีคูณหก
iOS เพราะตอนนั้นมันเหลือแค่ตัว iOS ครับ
กูเพิ่งจะได้คูณหกมาเนี่ยไอสัตว์
คนบอกว่ามึงมีด้วยว่ะ
แต่จริงๆแล้วแต่นะฮะว่าใช้ของอะไร
โอ้โห มึงอะ โดนแชทต้มโคตรบ่อย
ถ้า เราใช้มือถือของอะไร
มึงก็อยากจะเชื่ออีก อีเหี้ยเดี๋ยวมึงดูฟังเสียงไอ้เจ้าอาเนี่ย
อุ้ยรถฮอกบวกกัน
ไอ้เหี้ยเสียงไอ้เจ้าอามึงเนี่ย
เราใช้มือถือของอะไรเราก็ไปใช้ของค่ายนั้นมันก็จะช่วยลิงก์กันได้ฮะ
บางทีเขาก็พูดความจริงไง
ไอสัตว์แต่นี่มันปั่น
อุ้ยได้คุณหกปลอบใจ
โอ้ โอ้ ทำไมไม่เป็นผมอ่ะ
ไม่ยอมเข้ามาเองอุ้ยมีอีก 2อัน drop ด้วยกันมันเป็นไปได้เหรอวะคุณหก
เป็นไปได้สิผู้วิ่งมาแล้ว
เอาไปเลยปื้ม เฮ้ยโชคดีนะเจ้าน่ะ
<laughs>
มัน drop ด้วยกัน2อันเลยลูกนี้เก็บ2อันเดียว เล่นแบบคนเห็นแก่ตัว
เดี๋ยว วะ
เก็บ2อันเลย ไม่แบ่งผู้ใด
ที่มี buggy drop นะ หน้าบ้านนะ
ไอ้เหี้ยไม่มีปืนเคาะเลยว่ะ
เฮ้ยหลังยิงกู
เออ
แต่ตอนนี้กูไม่มียาใหญ่
เอสบอกยิงหลังพี่อะเมื่อกี้
partner ยังไม่รู้ผลครับอีก 3-4 วันรู้ผลครับ
แต่แม่ยิงมาเม็ดเดียวแล้วก็แบบ แอบ
ใช่เหรอมันเนียนเหรอ อุ้ยวงนี้มัน
เล่น มึงเล่นเป็นคนเดียวเลย
วงนี้มันปื้มยาวยาน่ะ
กูไปละ ผมมี3อ่ะเฟอร์เดตอ่ะ
พี่ขอหนึ่งดิครับเต้าปื้มไม่ตอบพี่หรอ
ว่าไงพี่โฟก
ได้เต้าเป็ด drop เลย
เอาพี่ถามอะไรพี่ถามอะไรอ่ะ
ถามยามียากี่อันทำไมไม่ฟังนะผู้ใหญ่พูด
เออ
เอ๊ะสองอันครับพี่สอง
โอ้ไม่
โอ
อัน
ต้องเลย้โดนปล้นมอเตอร์ไซค์เลยทำที่ตัวที่ไหนดี
ไอ้
เอา buggy ไปเลย
ไม่เอาไปด้วย
เป็นไงเราให้สีด้วยไม่มันคนละสี
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อยากเกาะเอวอยากเกาะเอว
มันคนละสี ไปไหนอะ
ไอ้บอยบอกกูเอานี่มาให้มึง
อะไร
ชิดแพดชิดแพด
เอามาให้กูใหม่อ่ะกูไม่มี
ให้ผมให้ผมให้ผม
อ้าว
กูมีแต่บิวแตนไอ้สัตว์
ผม ตรงไหนอะพี่
อะไรนะ
พี่เป็ดอะ
อ๋อไม่มีหรอกคนดูมันบอกว่าให้ไปหาเฮียโบเฮียโบมีไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้ควายเหี้ยมึงอะโดนต้มกูบอกมึงแล้ว
แม่หลอกกู เฮ้ยมันมีแต่เอ็มเค
ไอ้เหี้ยกูบอกกูมีบิวแตนไม่เชื่อกูมึงเลือกที่จะเชื่อคนอื่นมากกว่าเชื่อกูไง
ไม่แต่ เอ้ย แต่คุณแปดกู
เฮ้ย
เป็นไง
สารภาพไปว่าเรื่องจริงอะเดบอ
กูเชื่อกูเชื่อ
ทีหลังพี่ต้องบอกว่าทีหลังพี่ต้องบอกเป็ดว่าโอ้เป็ดไม่เชื่อแชทมากใช่ไหม
อะไรพี่ เออ
กูโดนคุณแปดไปแล้วไงแต่กูเพิ่งรู้ว่าแบบว่าพูดอย่างนี้ก็ได้โอเค
ขอบคุณดาว60 ดวงจากฮานาบูมด้วยขอบคุณครับ
ถ้าเป็ดจะไม่ได้คุณแปดจากพี่ <laughs>
แล้วก็ขอบคุณ support จากอธิการ
เดี๋ยวเลิก
เฮ้ยมันมีคนดักสะพานปะเนี่ย
ด้วยขอบคุณครับขอบคุณการ support ขอบคุณครับ
เราก็ดัก
ปื้มไปเช็คปั๊มดิ
เรื่อยๆเลย
เราก็ดักไงครับพี่ชาย
เราก็ดักสี่
เราเล่นแบบเด็กน่ารักอ่ะ
นี่ดีกว่า
เด็กเฮีย
เราพี่โฟกเรามาทำ challenge ดีกว่าพี่
เฮ้ยมีใคร drop
นี่เรามาทำ challenge ก็คือสมมติว่าถ้าเราเจอคูณ8ใช่ป่ะ
challenge อะไร challenge อะไร
ถ้าไอเป็ดถามอ่ะเอ้ยถ้าไอเป็ดเชื่อช่องแชทอ่ะ
อ่า
หมายถึงว่าสมมติว่าช่องแชทมันปั่นแล้วผมมีคูณ8ใช่ป่ะ ถ้าไอเป็ดเชื่อช่องแชทแล้วผมมีจริงอ่ะ
อ่า
ไอเป็ดไม่ต้องเอา
อ่า
อ้าวไอ้เฮียเกี่ยว
อ่า
เออ
เฮียอะไรกูอะ
เอาก็ไม่ต้องเอาอะมึงเชื่อช่องแชทมากกว่าเชื่อกู
อ๋อโอเค
เออแต่ถ้าแบบว่าช่องแชทแบบไปบอกมึงจริงๆอ่ะแล้วกูมีจริงๆอ่ะกูไม่ได้ปั่นอ่ะ ก็คือมึงก็เอาไป
เอ
เออแต่ถ้าแบบว่ามันปั่นแล้วกูไม่มีอะรอบหน้าถ้ากูเจอมึงก็ไม่ต้องเอา แค่นั้นแหละ
อ่า เราเล่นกันไปสองคนได้ไหมอันเนี้ย
เออ เฮ้ย
<laughs> กูไม่เล่นด้วยได้ไหม
ไอ้สัตว์เนี่ยเราจะพิสูจน์ความไว้ใจของไอ้เป็ดว่ามันเชื่อเราหรือเชื่อช่องแชท
แอป อ่า ได้ครับได้ครับ
เออเฮ้ยจอยเพื่อเราทีมถูกวะ
พี่โฟกถ้าซื้อจอ200 104ขายผมไม่ได้ครับพี่ต้องเก็บไว้
ไอ้ตรงนี้มีแม็กเทพใครเอาปะ
เอ้ยเดี๋ยวว่ากัน ปิ๊บเดี๋ยวว่ากัน
เอาครับเอาครับ
ก็เดี๋ยวซื้อ240
อ๋อเก็บไม่ได้วะ
ใช้จอโง่ๆอ่านแชทก็ได้
พี่โฟกไปหาโบ๊ทมาจากไหนอะ
เก็บมาละ
พี่ไปหาโบ๊ท
บอสอะ มาจากหาจากไหน
บอกพี่โพสต์ในกลุ่ม
พี่ใช้ สองเครื่องใช่ไหมพี่โฟก stream อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคงั้นไม่มีปัญหาอะไรถ้าใช้จอกระโปรงอ่ะ
เฮ้ยมีรถเข้าบ้านจาหลามมีรถเข้าบ้านจาหลามอ่ะเรียบร้อย
ไม่มี พี่เฮ้ย เรียบร้อย
ตรงนี้มีไทม์ M4 ครับ
เต้าหลาม
ตรงนี้มีไทม์
พี่รั
M4 ครับ
บในกลุ่มแล้วคนก็ทักเพจมาดิ
ฮัลโหลตรงนี้มีไทม์ M4
เปิบ
มีแล้วครับมี
ครับ
no ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วครับ
มีแม็กเทปด้วยครับ
ไม่เอา
เทปผมเอาครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เขาบอกไม่เอาไง
มาเอาดิมาเอาดิมาเอางี้
อ๋อไม่เอา
ไอ้เพิ่มมึงถามกูแล้วมึงเอาคำตอบไปไหนเจ็บมาม
แล้วไงต่อพี่ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
ได้มา 6,500 มือสอง
เฮ้ยไปดิ
สี
เฮ้ย
ไปฆ่ามันไปฆ่ามัน
ดำไม่ได้ปะดำฟ้าปะดำน้ำเงินอ่ะ
เดี๋ยวจูสัตว์แล้ว
ตั้งค่า bit กับเฮิร์ตเท่าไหร่
ตรงไหนครับพี่พี
bitrate เหรอผมตั้งไว้10,000ครับ
ตัวควันกลางทุ่งเลย
โอเคเพิ่งเจอละเจอไทย M4
พี่ของพี่เป็น for Android ครับ
เฮิร์ตผมไม่รู้ แต่แกล้งเดี๋ยวเรื่องอะไร
สีดำ สีดำไหมเนี่ยสีดำน้ำเงินอ่ะดำ
ก็โดนถ่ายประจำอยู่แล้ว
สวย
for Android
จ้า โดนไถ่อะไรวะเพื่อน
แต่พี่ไม่ซีเรียสนะว่ามันจะได้
ขายของไอ้สัตว์
Android หรือ iOS แต่พอดีกูก็ใช้ซัมซุงอยู่เหมือนกันก็ดีไป
มากนะ
เฮ้ยอีเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยแม่
อะไรปื้ม
เอาหัว
มึงชาร์จมึงเหรอมึงชาร์จมึงเหรอ
เหี้ย มันมีคนมาเตียว
เออตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มึงไหวแล้วเดี๋ยวกูไป
มันอยู่บ้านนี้เป็ดมันอยู่บ้านสาม เยี่ยกูตกใจปื้มตะโกนได้สัตว์
แย่
กูมาแล้วกูเป็นหน่วยซิล
หน้าพี่น้องเหรอเป็นหน้าพี่น้องเหรอ
ใช่ครับ อยู่นอกบ้านนะพี่
พี่โฟก ผมมาแล้วหน่วยซิลพี่โฟก
โอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเป็ดพี่เห็นแล้วพี่ช่วยยิงได้
อยู่ตรงรถแดงแล้วเจ็บเจ็บนะพี่
โอเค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  โดนอีก2 เม็ดตายตายตายหมดอุ้ยเก็บของรวยรวย ตาโบมาแล้ว
หน่วยซิลกูยังไม่ได้ออกงานเลยเฮีย โอ้ย โอ้ยเป็ดมาอย่างไวเลยมาขับรถมาด้วย
ก็กูเป็นคนยิง
พี่โฟก พี่โฟกเก็บเลยพี่โฟกอย่าให้มันเก็บ
ไม่พี่ยิงกับเป็ดคนละตัวโบ
อย่าให้มันเก็บ ว่ามันมี3ตัวที่ตายอ่ะแต่ว่ามีตัวนึงว่างโอเคของกู
ไม่อีกตัวหนึ่งคือไอ้ปื้มยิง
ไอ้ปื้มยิงปื้มโดนเข้าหลัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ไอ้เป็ด
ไอ้โบมาเก็บของแล้วเป็ดไอ้โบมาเก็บของแล้ว
มาไอ้เป็ดอะเก็บอยู่
เพิ่งมาถึง
เฮ้ยกูไปด้วย
ตัวนี้มีคุณแปลกครับพี่จูจู
เอ้ยพี่โฟ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันชอบแบบ
กพี่โฟกรักผมเปล่า
จำสแกร์ผมไว้ไอ้
รักครับแต่ว่า
แต่
เหี้ย
พี่เปลี่ยน
ถ้ารักก็ต้องไม่ถ้ารักก็ต้องไม่มีแต่พี่โฟก
ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้เก็บเลย มาคูณหกก็เปลี่ยนมันหลอกกันดิ
อ๋อ
คูณหกน่ะ
ตัว นี้คูณ6ยันหนึ่ง
ไอ้เป็ดมึงหลอกเพื่อนได้ไงเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมค้าง
อะไรวะเพื่อน
ไหนมึงบอกมีคุณแปดไง
มีคูณ8เมื่อกี้
ไม่มีเป็นคูณหก
พี่โฟก
คูณหกจริง
พี่โฟก
เอาจริงๆถามช่องแชท
พี่โฟก
มึงไม่เชื่อพี่โฟกเหรอ
เอ้ย
ครับกูจะเชื่อได้ไงมึงดูเนี่ย
เอ้
มึงดูสิกูจะเชื่อได้ไงไอ้เหี้ยมันก็ไต่อยู่เนี่ยสัตว์บอกมาเริ่มเลยไอ้เหี้ยมึงจะให้กูเชื่ออีกเหรอ
ย เอ้ยเอ้ย
โอ
เล่นโฟหรือสกาดีวะ
้ ไอ้สัตว์ถามกูไม่เชื่อได้ไงไอ้สัตว์บอกมาเริ่ม เหี้ยจริง
F4 ดีกว่า เปลี่ยนใจแล้ว
มึงไม่เชื่อพี่ชายอย่าดู
เอ้ย
โอ้ ตอนแรกกูก็เหมือนจะเชื่อแหละ พอกูเห็นบ้องก็แหละโอ้
มันเอาเรือเกยหาด
ทีหลังกูซ่อนไม่ได้ตัวก่อนเดี๋ยวกูซ่อนไม่ได้ตัวก่อน แล้วค่อยออกเอาออกมาใช้ตอนศัต
ชัดเจนเลย เฮ้ย
รูมา
เฮ้ยอยากปั่นไอ้เหี้ยกูเห็นเป็นบ้องข้าวหลามมาเลยสัตว์
แล้วพอไฟจบกูค่อยเปลี่ยนเป็นแบบว่าคูณสาม
ไปช่วยเก็บคุณสามด้วยโอ้โห เราที่ปิ้นป้อนนะ
ปืนไม่ช่วยเพื่อนเลยนะหือ
โอ้
อุ้ย
โห
อุ้ย
เก็บสี่ไว้เก็บสี่เก็บสี่
กูช่วยแล้ว
มาเจอกู
ช่วยเพื่อนนะเต้า
กูช่วยแล้ว มันจะเข้าหลังเพื่อนไงเพื่อนก็เลย
มี
ไปเจอ
ยิงให้
รถปะเนี่ย
แล้วมันขับรถอยู่นี่มันขับรถอยู่นี่
ไปเลยไปเลย
มันจะไปแถวเนี้ยแต่พี่มองไม่ผิดอ่ะมันเป็น buggy เรียกว่ากี่คัน
ใช่เหรอ
เออ
เราข้ามสะพานได้ไหมอ่ะนั่นอ่ะ
มอไซค์พี่จอดไว้ตรงเนี้ย
สายตากูดังเหี่ยว
อ้าว เยี่ยว
คุณตำรวจครับเอาปืนมามอไซค์ไปเหรอ
ไม่ใช่ปื้มได้เอาไป
อะไรนะคือคันกู
มอเตอร์
อันนี้มอไซค์ผมเอามาจากศพมันพี่
ศพมันเหรอ
แตกเอ้ย
ศพมันเฉยยัดแม่ศพมันไม่มาตายสัตว์
ใครเป็นโจรวะเย็นลูกกูโดน
มีมอไซค์
ไอ้เหี้ย
ไอ้ปื้มมึงโกหกอะไรเป็นโจร
เย็ดแม่กูว่าแม่งดีซีจัดกูว่าแม่งดีซีจัดจัดอะตอนเนี้ย
ไอ้ปื้มหลอก มาด้วยกันเด้อ
ไอ้เอ้ยใครเป็นโจร
มอเตอร์ไซค์
แม่
เฮ้ยหน้ากูใส่กันพัง
ผม
เฮ้ย
เลย
ไปเร็วบอขับคันนั้นมาพี่จะไปบักกี้ เรื่อยๆเรื่อยๆน่ะปี๊บเอ้ยเรื่อยๆน่ะเฟิร์ส พูดเพราะเหรอ
วิพี่โฟก
โอ้ยัดแม่กูรู้ว่าช่วยชีวิต
เกิดอะไรขึ้นบอโอ้ยอะไรเนี่ย
เพิ่มที่มันเพิ่ม
ได้ พี่ ต้องการอย่างนั้นผมจะจัดให้
รั้วช่วยชีวิตมันเย็ดลูก
พี่ล็อกได้ไหม
ล็อกได้
มึงชุบกูรู้ มึงต้องโดนกูชน
โอ้โห
เฮ้ย
มันเลยไม่ได้จับกับผมอยู่พี่พี
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
ไม่รู้
พูดผิดพูดผิด
เหลือ
สุดยอด
เบมาดื้อตายหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่
อีกตีหนึ่งเมเปิล
What?
นี่มีตีหนึ่งแถวนี้มีตีหนึ่งแถวนี้ยิงอยู่เมื่อกี้
โอเคโอเคโอเค
ปื้มพี่มาแล้วปื้ม
เลย
มาเลยครับ
เลย
มาแล้วปื้มพี่มาแล้ว
มึง เมื่อกี้พวกมึงยิงกับใคร
เฮ้ยคูณ8พี่โฟกคูณปลอบใจพี่เอวาด้วย
โอ้ย
โดนยิงแล้วผมโดนยิงแล้วโดนยิงแล้วข้างบนเจอแล้ว
ของโปรดอุ้ย
พี่โฟกบิ๊กไบค์ผมหาย
โดนเราปล้นสินะ
โอ้ยหัวแตก
หัวมันเหรอ
ไปยิง หัวกู
ไปช่วยเพื่อน
เจ็บแม่
เจอแล้ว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 
ไปช่วยเพื่อนเยลโล่
เมเปิลเมเปิลสามตัวสามตัว เจ็บ
เชื่อจูพี่เชื่อใจผมหรือเปล่าครับ
สัตว์กูอยากได้ cheek pad ซะด้วยกูไปเอา
เชื่อครับ
cheek pad จากพวกมึงนี่แหละไอ้เปรตเอ้ยมานี่
มันอยู่ไหนวะบนไมเปิลเหรอ
ไอ้อายิงอยู่
ได้ยินละ ได้ยินละได้ยินละ
มาดิเฮียกูจะเอา cheek pad จากมึงนี่แหละ
โอ้ยลุงยี่ก็รถมาจอดเนินนี้ดิไอ้สัตว์เอ้ย
ก็มาดิวะ
พูดผิดงี้คิดถึงผมละสิ
เหลือแต่ตัวหนึ่ง
นายจาก
ยอด มีอีกมีอีก ย้อนเจอ
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
เด็ด
สุดยอด
เด็ด หมอแล้วกูมาเอา cheek pad จากมึงนี่แหละ
เจ้าบิ๊กฟรอมเฟียวเฮโร่ชื่ออย่างเท่
เปรตเอ้ย
สุดยอด
ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยกลับไปฟาร์มของแป๊บ
cheek pad มึงเป็นของกูเข้าใจไหม หืม
ไปอยู่ไหนวะเจอแล้ว
โอ้โหคุณแปดเต็มเลยนะพวกมึง
นี่สายฟูเขาฟูมา
โอ้ยเทมจัดจัด
ชาญ ชนสวัสดีครับสวัสดี
Let's go let's go baby
ทุกคนด้วยครับ
เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
มีดีซีใหม่ไม่น่ามีตี้น่ะ
ใครจะเอาเอสมาอีกวะบ้านนี้มีอีกอ่ะ
เต็มเลยเพื่อนมีทุกคน
อ่ะศพเนี้ย
มีชิแพดไหมพี่
มีศพนี้มี
อ่า ส่งครับ
It's a fucking long time bro I gonna hurt อุ้ยไม่เฮิร์นแล้วไปสะพานดีกว่า
มาพี่โฟกมาเกาะเอวผมเร็วพี่
ไปเรื่อยไปเรื่อยใช่20
โอ้ Help me my friend
เจอเหรอพี่
น้ำมันหมด น้ำมันหมดต้องการโอ้ไอเจอรถแล้ว
มีแต่คนอยากเห็น skill แหละโฟกเขาเล่นไม่เป็นสวัสดีกริดครับ ไม่ได้สร้างครับ
ไอเจอรถพอดี
จะตายไหมเนี่ยปื้ม
มีคนลงน้ำ
ไม่ตาย
ของกูอย่างฟูไอ้น้อง
ผมฟูกว่าพี่ ใครมันจะเอาเราลงเราอะคู่หู26 คิว
กูยัดมากเกือบไปแล้วไอ้สัตว์
โคตรจะเท่
มันนานมาแล้วนะดิ
โคตรจะเท
พี่ไม่พี่เงียบไปเลยพี่ไม่ได้ยิง
่
อะไรพี่ยิง4ตัวแรก sniper
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยแล้วที่เหลือก็คุ้มไฟห่างห่างห่วงห่วง
อืม
ตอนแรกที่เราไปซัดบุรีรัมย์น่ะ รถฟอร์มกูมากนะปื้ม
ไม่ใช่บุรีรัมย์มั่ว
แปลว่ามึงคิดอย่างนี้จริงๆใช่ไหมว่ากูไม่ได้มีส่วนใช่ไหมมึงเลยพูดออกมา
ก็แซวเล่นเฉย
ไม่ต้อง ถ้ามันไม่มีมูลอ่ะคนมันไม่พูดหรอก
ไม่พี่ใช้ผิดถ้ามันไม่มีมูลอะหมาไม่ขี้หรอก
ใช่ครับ
เออ
ๆพี่พกมาเร็วไปด้วยกัน
อย่า
โอ้ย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 มาดิหยัดแมม
อย่าแม่ตรงมันเหมือนจะไม่เป็นโอ้ย โอ้ยโบ บอกอะไรขึ้นบรอ
เดี๋ยวเราพี่พีไปโผล่ตรงนู้นแล้ว
วัดนอก โอ้ย
นี
แฮ
่
บไม่ได้วัดสุดเลย
น็อกเหมือนกัน
เฮ้ย
ขอโทษ โอ
โอ้ยเจ็ดลูกเกือบไปแล้วกูสมองแป๊บ
้
อ้าวอ๋อ
โอ้ยเฮียวัดสุด
แล้ว
วัดสุด
เฮียวัดสุด
มาดิมาดิ
ไม่ได้ชื่อวัดสุอย่าวัดสุด
มาดิสัตว์
มี
หัวมันแตกแล้ว
พี่โฟกเดี๋ยวผมออกไปวัดไหม
วันดาว
อ๋อนะอุ้ย
Nice
สกาดูบี้
เอ้ย มาดิ
ปัสโซเอคูเซีย
โอ้ยปื้ม
หัวสุด
ไอ้ปื้มเลือดมึงแตกนะ
ไม่เป็นไร
เต่าดีครับ
ล็อกให้พี่ได้ปะ
ถ้าผมกลัวผมไม่วัดหรอก มันมาแล้วพี่เล่นแทนหน่อย
อุ้ยยัดแม่มัน sniper มัน
มันอยู่ที่ไหน
มันอยู่เหลือฝั่งไอ้นี่อย่างเดียวพี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งปั๊มน็อกแล้ว
sniper Mark 3 Mark 3อุ้ย nice
วันนอก คุย
nice
รถอยู่ไหน
ไร
คือรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถสตาร์ทรถ
รถอยู่ไหน
กลับรถมา
Are you ready อ่ะ
ไป
มึง รู้จักคำว่าวัด
Are you ready? I'm ready bro
สุดหรือเปล่า
ไปต้องคุมยังไงพี่พี
ไป
มันจะเป็นอยู่ในร้านเภสัชอ่ะ
มันจะไปช่วยเพื่อน
เป็น
ตายโหงแน่มึงมาดิ
บอกเขา
โอ้โดนทุกนัด
เดินเข้าไปแล้วบอกเขาว่าซื้อยาคุมหน่อยแผงหนึ่ง กินตามรอบวันนะรอบวันหรือรอบอะไรวะไม่รู้เหมือนกันตรงนี้
โคตรเท่
โอ้ยิงกูยิงกู
นะ อ่ะไปอ่านวิธีการกินที่
มันอยู่ไกล
Google
ตัวนี้มันอยู่ไกลโอ้ติด
เฮ้ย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 พี่โฟกบนหัวพี่โฟก
เชื่อแล้ว
นอกบนหัวนอกบนหัวนอก คุยไร
ตรงไหนยิงกูวะ
พี่
บน
กูยอม
โฟกข้างบน
เขาบน
มอไซค์
หัว
เขา
มัน
ตรงนี้ตรงนี้ที่ยิงไอ้สัตว์มันน็อกไปแล้วนี่มักเรื่องมักเรื่อง
จะแม่รอได้ยังไม่ได้กู แม่พระรอดพระรอด
แม่มเจอกู คน
ตัว
มักเหลืองโดน
ลูก
วิ่งยิงไม่
ในบ้านอะ
ศร
บนอยู่วะ
โดน
อ๋อ
ไม่โดนเหรอวะ
ตัวในบ้านอะพี่
ไอ้ปื้มในบ้านอยู่ชั้นไหนไม่รู้ว่ามันยิงกูอะ
ไม่ทันสวนเลยพี่ตะกี้ กดบังเอิญกดเจอ นะครับ
ปื้มในบ้านชั้นหนึ่งมั้ง
โอ้ย
เจอเมื่อกี้เหรอที่ไหนเนี่ย
บ้านมันเงียบอ่ะ
มันน่าอยู่ชั้นหนึ่งอะแล้วกูรอดได้ไงวะเหี้ยสุดยอดเลย
นี่ไงนี่ไงมันเปิดจุดแล้วพี่
โอ้
อ๋ออยู่ข้างบ้าน
โดนไป2 เมตรโดนเอ็นอาร์ตัวกับตีนไป กลับไปหลังบ้านใหญ่
โอ้ไอซี่ไอซี่เดี๋ยวยิงให้
กลับมาตรงนี้ mark สาม mark สาม mark สามเจอแล้ว
โอ้ไม่โดนยิงไม่โดน
พี่โฟกมา
มันเจ็บแล้วมันวิ่งเข้าไปในบ้าน
ทนไม่ไหวแล้วเย็ดแม่
มันนอนมันนอน
ทนไม่ไหวแล้วเย็ดโล
น็อก
ไอ้โบระวังมีคนจะเข้าหลังมึง
เอ้ยเกือบตาย
โอเค
มันขับมอเตอร์ไซค์ไปดับเครื่องไปเล่นแถวนี้แถวนี้แถวนี้ดู
โอ้ย
mark ดิเปิดแบบที่
โอเคเพื่อนเห็นแล้ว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 กูจะยิงช่วยพี่โฟอยู่
ข้างบนยังยิงกูอยู่เลยปื้ม
ได้ยินแล้วหน้ากูเลย nice
เจ้า sniper ข้างบนอยู่ไหนวะ sniper
ตายแล้วเหรอ
แย่มันตายแล้ว
ใช่แล้ว
mark สี่อะนะ
แย่มันไหลรถมาไหลมอเตอร์ไซค์มา
ใช่แล้ว มันไหลมาถึงนี่
อ๋อโอเค
ไหลมาถึงกูเลย
เลยพี่
เดี๋ยว
เอ้ยหรือว่ามันโดนหมอกกินอยู่วะ
ไหลไปไกลเลย
ตรงนี้ผม mark ตรงนี้ผม mark อยู่ตรงนี้ผม
มาดิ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 200พี่200
mark สองตัว
โอเค bro ตบซ้าย
เอาเลยปะล่ะพี่โฟกผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
มาดิยึดแม่วัดสุดคุยอะไร
ลงลองสอบยังครับเอ้ยกูอ้อมตบซ้ายให้ล่อไว้
พี่โฟกเราจะวิ่งให้เราเหนื่อยทำไมพี่ ได้ยินเสียงไหม
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและเกมนี้เราจะ chicken dinner ด้วยกันนะฮะนอน
หัวแตก
ก็มาดิวะ
มาดิ แย่แดด
โหลูกนี้กูยิงเลยดีกว่าถ้ารู้ว่ามีแค่สองเย็ดแม่
แดดปะเหรอ
อดแดกเลยเฮีย
ไปแล้วเลือดขึ้นหน้าแล้วหา
เฮ้ย
พี่โฟกไปกับหนูเปล่า
มายิงที่นั้นทำไม
ไปครับไปด้วยครับ พี่ฟกไปด้วยครับ
โฟกเร็วเลือดกำลังขึ้นหน้าแล้ว
วันนี้ดึงเมาไวไปหน่อย
รอดได้ไงวะเดี๋ยวนั้นเนี่ย
แปลกๆนะ
คนมันรอดนะคนมันโชคดีนะฮะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ไอเป็ดมึงเดินมามึงไม่เจอคนเลยเหรอวะ
เออเจอแค่ไอตัวที่กูแจ้งมึงอ่ะ
โอ
มันขับ้
ไอ้เปิ้ม
มอเตอร์ไซค์ออกหน้ากูเลย
กูไปคนเดียวดีกว่ากูเปลี่ยนใจแล้วไอ้เปิ้มกูอยากเล่น late game
โอเคโอเค
ปื้ม เฮ้ยข้างหน้านอนอยู่ปื้มไอ้เหี้ยไม่ใช่บักกี้เฮ้ยปื้มไกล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 ๆ 255น้องรักเฮ้ย
ใช่ใช่ อุ้ย อุ้ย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 บุ๊กหลบแบบดิจิตอล
เฮ้ยหน้ากูเลย
เจ็บมาก
โอ้เม็ดเดียวท้วนยัดแม่ไม่ต้องทอน
MK โคตรเจ็บ W
ไม่ต้องทอนเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย เอาน็อกยัดแม่น็อกเฉย ปื้มมันไปขวามาไหลขวาเรื่อยปื้ม หันขวาไว้เจอ วอด
ย่า
ดักจูยิงพี่เหรอดักจู
อืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมไม่ได้ยิงพี่ผมยิงคน
เว้ยกูไอ้เหี้ยกูจะ
อ้าวเหรอ
ใช่
เอากระทะตีมันกลายเป็นกูไปกำระเบิดข้างมันเฉยเว้ย
ในที่สุด
ตลกเว้ยสัส